ตั้งแต่มานี่ยังบ่ทันได้ฮู้ซ้ำว่าแม่นพากันมาแต่จังหวัดหยังนี้นะ
อืม
<laughs> อย่าว่าได้เป็นความลับว่าติย้านเพิ่นจับสืบได้ <laughs> บอกบอกจังหวัดบ่ได้โดย
อยู่ไทยบ่ อยู่อยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ
บ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์แม่
อยู่กาฬสินธุ์สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ มื้อนี้เนาะพี่น้อง มีแขกมายามบ้าน คือเพิ่นมาจากประเทศไทยพุ่นเลยพี่น้อง
มา
เพิ่นว่าเพิ่นเป็น
แม่น
เอฟ ซี น้องแฝดเนาะทุกคนก็คือเพิ่นหันมาอ่ามาธุระแถวลองสานเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
แล้วบังเอิญกายเฮือนน้องแฝดเนาะทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นเคยจื้อเนาะว่าน้องแฝดอันอันนี้คือเคยคือเฮือนน้องแฝดว่าซั่นเนาะทุกคนอ่าเพิ่นลงมาแล้วเห็นน้องบอมแล้วเพิ่นแวะเข้ามาลิ้นนำเนาะแล้วมื้อนี้ก็คืออ่าเราก็ได้มีโอกาสดีเนาะจะมาเฮ็ดกินให้อ่าก็คือแบบมากินข้าวร่วมกันนั่นเองเนาะน้องบอมเนาะมากินข้าวสามัคคี
แม่นเฮ็ดกิน เฮ็ดกินกินข้าวสามัคคีร่วมกันเนาะตอนนี้เราก็สิมาแต่งกินเนาะทุกคน
นี่ มื้อนี้ก็ เอ้ยพรเอาป่ามาทุกคนน้องแฝดสิเอ็ดอ่าเอ็ดปิ้งปลาแล้วก็แกงปลาใส่ส้มเนาะ
แกง แม่นแต่ปลากดกับปลานางตัวบักงามๆเนาะ
นี่ และก็ยังบ่พอเด้อทุกคนน้องยูสิเอ็ดหมอน้อยให้เพิ่นกินนำเนาะ
แม่น
ก็คือทางฝั่งไทยเอิ้นจะมาหมาน้อยประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราสิมาลงมือเฮ็ดกินกันก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นหากะมาแต่ไกลเพิ่นคือสิหิวข้าวแล้วตอนนี้
เอิ้นหมาน้อย มาเบิ่งกันเนาะว่าแม่นไผเนาะทุกคน
แม่น
อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี อ่า มาแต่ฝั่งไทยพุ่นเลยเนาะทุกคน
แม่น
เป็นคนที่ที่เท่าไหร่เนาะอยู่เป็นคนที่ที่สามเนาะเป็นคนไทยคนที่สามที่มาเหือนน้องแฟนเนาะทุกคน
แม่นที่สาม แม่น
เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะทุกคนว่าแม่นไผเดี๋ยวเรามาแต่งกินกันก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดแกงก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ค้างหม้อแล้วหม้อก็ฟดแล้วเนาะเราก็สิมาเอาเครื่องปรุงใส่เนาะ แม่หันเอาอ่าปลาแดกใส่น้อยนึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็สิเอาขิงคือใส่เลยเนาะ แล้วก็ตามด้วยเผ็ดดิบเนาะทุกคน อันนี้เก็บเอามาแต่สวนยางพู้นได้นี่นะ งามงามมักเผ็ดแต่ได้สิบปลายหน่วยนึง <laughs> แล้วก็สิเอาแป้งนัวใส่หน่อยนึง เดี๋ยวตามด้วยเกลือเนาะ แล้วเราก็ว่าสิเอาปลาแดกใส่หน่อยนึงทุกคน เพราะว่าสีมันคือว่ายังจางๆอยู่เนาะอ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เอาเครื่องปรุงใส่แล้วเนาะนี่ เมื่อกี้นี้เราบ่ได้ถ่ายตอนเอาหัวผักบัวใส่เราซอยหัวผักบัวใส่เนาะ แล้วเราก็สิมา นี่แกงปลาเนาะ อันนี้ก็คือปลาที่เอาเอ้ยพอดเอามาให้เมื่อกี้นี้เนาะนี่ โอ้ ใส่หม้อเลยนี่ นี่ เดี๋ยวคนกันเนาะ แบบเป็นตาแซ่บขนาด นี่ เดี๋ยวมาฟุดแล้วเราก็สิมาเบิ่งอีกบาทนึงเนาะทุกคน
สิ่งที่คาดบ่ได้นั่นก็คือ
ส้มพอดีเนาะหรือว่าบางคนเอิ้นส้มป้อยเนาะแล้วก็
ส้มพอดีเนาะทุกคน ส้มปอย
ส้มปอย
ส้มปอยกับส้มปอย
แล้วก็ใบอันอันหยังก่อน
หอมบัว
เออใบหอมบัวเดี๋ยวเราก็จองก็สู้ชีวิตขนาด
หมดแล้วทุกคนตอนนี้นะจะเอาอันส้ม
นี่ เอาใส่พร้อมกันเลยพี่น้องพอดีมันฟดเราก็เอาออกเลยมันจะบ่ส้มแห้งใบส้มพอดี
คนคน อืม แกงปลากดใส่ส้มพอดีนะทุกคนป๊าดแซ่บขนาดอันเด็ด
สีสัน บ่คนหลายเนาะเดี๋ยวมันสิเละ เดี๋ยวเราก็สิปิดฝาไว้ให้มันฟดหน่อยนึงแล้วเราก็มาซีมแล้วก็ปรุงเนาะ ตอนนี้เราก็สิมาย่องหมอน้อยเนาะ ใบหมอน้อยหรือว่าใบหมาน้อยก็สิมีลักษณะประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ เอาเอาตัวบ่ทันได้ย่องดูอีแม่ย่องอันนี้ดิ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมีขนน้อยนึงเนาะทุกคนนี่ตอนนี้แม่อ่ำก็สิมาย่องเฮ็ดเขาเอิ้นอีหยังก็ ซัวว่ะ
จักเด้เขาเอิ้นแต่ว่าคั้นหม้อน้อยกิน
ลาบ เนาะ
อืม
น่าจะเอิ้นลาบหมอน้อยแหละมีหอมสิเด้
เออแม่นมีหอมเซิง เครื่องครบได้ป่นปลาเซอ
อืม เดี๋ยวเราก็สิมาคั่น
ตอนนี้ก็สิยองให้มันเข้มข้นบัดสุดท้ายจังไปไปเบิ่งอยู่ตอนสุดท้ายมันจะเป็นแนวใด
แม่น
อืม
มาลุ้นกันเนาะมันสิเป็นจังไดมันสิแข็งบ่ทุกคนก็อย่าละอันอย่าว่าแต่ว่าว่าเฮาบ่มักคนอันว่าแม่อำทำไมไม่ใส่ถุงมือด้วยสินะก็คือแม่อำหันบ่เฮาอยู่นี่บ่ค่อยแบบ ใส่ถุงมือเนาะแม่เนาะใส่คั้นหมอน้อยนี่มัน
อืม มันมึน
ใส่มือสดๆจังซี่มันจัง
มันมึนคันเซอโซมือคั้นบ่ได้
แม่น แม่อำก็ล้างมือจบดีแล้วเด้อทุกคน
อืมล้างเซอสไลด์จบดีเด้อเด้อ ห้ามดราม่าเด้เพราะว่า <laughs> คันเซอโซมือแล้วมันมึน
<laughs> อันนี้จะใส่ความรุนแรงได้นี่นะคันนาวๆเข้าเลยนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะทุกคนว่ามันสิเป็นจังไดเนาะแล้วก็ สิมาสีเบิ่งเนาะโดนแล้วได้บ่ได้กินหม้อน้อยนะมัน บ่แม่นครบปีแล้วว่าอยู่เฮาบ่ได้กินหม้อน้อยเนาะ
ฮอด
อาจจะปีกายเพิ่นก็
นะ
อืม
คือน้ำป่นนี่อยากหลายโพด
อันนี้ก็คือน้ำป่นเนาะทุกคนก็คือเราป่นปลาใส่แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วก็สิเอ็ดคือแบบป่นปลาธรรมดาแหละเนาะแต่ว่าพิเศษก็คือมีหม้อน้อยใส่น้ำทุกคน อืม ทกใส่เลยแม่
อืม
ป๊าดทุกคนเป็นตาแซ่บขนาดบ่ นี่ มีแก้นแล้วนะนี่นะของทาแต่ว่าเอาอันเดอร์เซอร์แล้วปะเมียนี่แก้นกึกหลดนี่
เดี๋ยวให้แม่จิซีมเบิ่งก่อนมันพอดีบ่
จางนิดหนึ่งทุกคนต้องได้ตื่มน้ำปลาใส่ น้องยูเอ็ดป่นจางโพด คำว่าเอ็ดป่นกับธรรมดานี่ก็พอดีแล้วป่นหัน แต่ว่าต้องว่าซื้ออันน้ำยานะน้ำอันหม้อน้อยเด้หันนะมันก็เลยว่าต้องเฮ็ดให้เค็มๆหน่อยนึง ขนอยู่ตลอดเลยทุกคนยานมันแคนนะ
มันจะแค้นก่อน <laughs> น้องบอมเอาหอมมาซื้อ ซื้อข้าวไม้บ่
ซื้อโกเนี่ยเดี๋ยวสิเซฟก็เอ็ดเอาแล้วสิถามเฮาเนาะ
เอามาซื้อข้าวไม้ เอาข้าวไม้มาซื้อเลย
แต่ละเทื่อที่แม่เฮ็ดนี่
จะดีติ อือ
คือซื้อหรือบ่หุ้ยหุ้ยซื้อ
นี่ คือเขาไม่แล้วมาถามเพิ่นซื้อบ่ อันนี้ก็สิเป็นหอมลาบเด้อทุกคนเอาหอมลาบลงสินะถ้ามีหอมใส่เยอะๆก็แซ่บอยู่เด้อแต่ว่าหอมเฮานี่แบบสู้ชีวิตแฮงบ่มี
กองข้าวไม้อยู่กองเป็นอันกะปิหน่อย อยู่ในนี่
แต่ว่าหอมเฮาบ่ได้บ่มีติแต่ว่ามีพอซื้อทุกคน
โอ้งามสิบ่งาม
ปลาทุกคน
โอ้โหอันนี้อยู่คนพี่
เคนหมดละ
อืม
เพิ่นกินตักคืออันนี้เพิ่นได้แซ่บสุดแล้ว
แค้นคนเนาะ
ข้าวไหม้เฮาก็ซื้อเมื่อกี้นี่ละเด้อทุกคนเอาข้าวไหม้ซื้อนำ
มันบ่ทันเนาะอันนี้ต้องเฮ็ดไวๆคันไผใจฮ้อนน่ะบ่ทัน
อืม ได้สองถ้วย อืม
คันไผใจเย็นน่ะบ่ทัน
แล้วละเด้อเนาะทุกคนอันนี้ก็คือหม้อน้อยเด้อเนาะหรือเรียกว่าหมาน้อยนั่นเอง
ลาบหมาน้อย
แซ่บลาบหมาน้อย เมนูต่อไปของเฮานะทุกคนนี่ ปิ้งปลาจ้ะพี่น้องเฮาก็เอ็ดอัน แล้วก็ก้อยลาบเนาะลาบหม้อน้อยแล้วไปที่เห็บหอยแล้วเนาะแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาปิ้งปลาแบบนี้นะทุกคน
ซั่ว
อ่ามีแต่ปลาแซ่บๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ปลาลักน้ำเนาะเขาเอิ้นปลาลักน้ำเนาะอันนี้เนาะ
อืมปลาลักน้ำปลา
ปลาลักน้ำปลาอันปลากด
ปลานาง
ปลานางปลา แซ่บขนาดเลยพุ่นน่ะปู้ความมันบ่คือว่า โอ้ เบิ่งน้ำมันมันย้อยป้าเป็นตาแซ่บขนาดตรงไหม และปิ้งปลาทุกคนที่คาดบ่ได้ก็คือตำมักหุ่งเอ้ย
เฮ้ยตำมักถั่ว
ตำมักถั่ว
เมื่อเช้านี้ขึ้นไปขี้จางเก็บมักถั่วอยู่สวนยางมาทุกคนเด้อ
อืม มื้อนี้น้องบอมสู่ฝีมือการตำมักถั่วให้ อ่า
สูตรแต่แกงคนละว่าเป็นจะตำมักถั่ว
<laughs> ให้เพิ่นกินเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิถูกใจบ่
ไผ่กระย่องว่าน้องบอมตำแซ่บ
ผู้ไหน
<laughs>
ได้ยินแต่เพิ่นย้องเพิ่นเองบ่ทันมีผู้ใดย้องซ้ำ
มันเขาย่องกินใช่ไหมเนาะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิแต่งกินรวมทั้งหมดก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าอาหารของเราสิมีหยังแด่เนาะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็แต่งกินแล้วเนาะอันนี้ก็คืออาหารที่เราต้อนรับเพิ่นเนาะทุกคน <laughs> บ่ฮู้ว่าสิถูกปากเพิ่นบ่เนาะเราเฮ็ดปิ้งปลาแล้วก็แกงปลาใส่ส้มเนาะตำมักหุ่งเนาะทุกคนนี่ใส่กรอกแล้วก็ซีนแห้งที่แม่อำอันเพิ่นเฮ็ดเองเนาะทุกคน ก็สิมีแจ่วประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิหาเข้าไปสู่เพิ่นกินก่อนเนาะ
ตอนนี้เราก็เอาของกินมาเสิร์ฟแล้วเนาะ
ปลาแม่ครัวนี่หน้าตาแบบ
เจ๊ตัก
เตะตังสะดุดลมคว่ำมืดสู่เพิ่นซะ
ดูเด้อว่าอาหารที่ปากบ่แซ่บ
นี่นะ
ยังไม่ได้ซีมซ้ำมาแซ่บ
แซ่บเลย
ลูก
ไม่กินยังบ่ค่อยได้สิ
ไปเจ้าเอ้ยแบกเข้าไป ตอนนี้มันเลยกับตำมันทั่วป่ะ
อายงไม่ได้
ถั่วผักบง
อันนี้
ผักบงมาได้ในเมืองไม่ได้
ครับแม่
พื้นบ้าน
เออเนี่ย
ส่งซื้อตรงกลางเลยบ่
แม่ใส่เดียว
ใส่เดียวก็ได้
บ่หมดถ้วยก็
แขนมันยาวก็เอาเลย
ค่อยมันจะไปเอาทูแล้วลืม
เออถู
เมื่อกี้นี่นะแล้วบ่คือ
ไม่ก็อยู่ไทยห้องอยู่ไหม
ใส่
ตะเกียบบ่
ตะเกียบเหรอ
ตะเกียบไม่ตะเกียบ
ทั่วเลยป่ะ
อันนี้มา
บ่ไม่ทู่
ไม่ทู่ไม่ทู่เขาเอิ้นไม่ทู่แล้วเดี๋ยว
มักทั่วกับถั่วฝักยาวเนาะ
ตอนนี้เอิ้นไม่ทู่แล้ว
ห้องปรากฏคือกันปะ
มาอยู่ลาวไล่แล้วเอิ้นไม่ทู่แล้วติ
แม่ไม่ทู่แล้วเป็นไม่ทู่แล้ว
เอาสองปีสามปีย่างเขาแล้วเด้มาอยู่ลาวนี่นะ
เออ
แต่แรกๆกันยัง
ภาษาลาวนี่อ่านได้หลายแล้ว
โอ้
ก็ไม่อยากเปิดละอ่านอ่านอ่าน
คลิปไม่ทู่นี่
อืม
เก่งเนี่ยเก่งนี่ครับเบื้องรถมันจีนบอกมันเวียดบอก
จีน จีนเวียด
คือว่า
นี่โอ้เริ่มสิขายแล้วหมอน้อย
อาหารจะเต็มเนาะ
อันนี้หมอน้อย
เนาะ
นี่เห็นบ่
เดี๋ยวถ้วยนี้หมอน้อยถ้วยนี้หมอใหญ่
หมอน้อย
ไทยนี่ของอย่าง
นางหมอ
หมาน้อยบ่
นางมาน้อย
มาน้อย
หมาน้อย
ลาบมาน้อย
นางมาน้อยนี่เขาเจ้าสิเขาเจ้าเขาเจ้าสิเอามีดปาดปาดเป็นบักบักบักได้เลย
อันนี้เราจะเอ็นตักเลย
ตักเลยเห็นปะ
ไทยว่าไส้กรอกบ่
อืมใส่เกาะ
มันก็ไม่
ไส้กรอกมันสิมีอีกชนิดหนึงหั่นไส้กรอกอีสาน
อันนี้ ไม่หั่นบ่
อันนี้อ้วกพี่อ่ะอ้วกพี่งัวนะ
แต่ลมควันมันบ่ลมควันบ่
ก็คือว่าไม้ก็คือย่างจากควันบ่
เออย่างจากควันบ่
เออ
เออ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ย่าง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 ไฟนะ
ต้องต้องแบบอัน
อืม
แปรนิดนึงได้ดิ
บ่ภาษาไทยว่าปิ้งปลานี่นะ
อืม
ว่านะย่างปลาบ่
กับย่างปลา
ย่างปลา
เอามาปิ้งปลา
ขันย่างกับแบบว่ามันแห้งๆนั่นหอมบ่
อืมเอาย่างใช้ข้าวคนคือกันเหรอ
อันนี้ว่าย่างเอาลงมากินนำกัน
โดยโดยเอ้า
เอามันที่ถึงปาก
เป็นยังไงลองสีมึงก่อนดู
สี่มือสี่มือโอ้อันนี้ปลาปลาร้องสารเนาะกิน
อืม
อือหือ
รสชาติเดียวกันกับข้าวไปกินเมื่อคืนนี้เลย แต่สิกลมกล่อมก็จักหน่อย
นะ
ทำมาห้องรู้สึกเหรอก็แช่
เมื่อคืนนี้ไปกินข้าว
อย่าว่าได้ออกจากนี้ไปแล้วโอ้ยอาหารบ่แซ่บบ่ดื้อปากเนี่ย ตอนนี้พัดว่าเอ้ยดื้อปากอยู่
เอาข้าวเจ้าบ่เอาสิตักข้าวเจ้าให้เอาข้าวเหนียวมา
แต่งแต่มานี่ยังบ่ทันได้ฮู้ซ้ำว่าแม่นพากันมาแต่จังหวัดอย่างนี้นะ
บอกเลย
อย่าว่าได้เป็นความลับปฏิญาณคนจับสืบได้ บอกบอกจังหวัดบ่ได้เลย
อยู่อยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ
อยู่กาฬสินธุ์แม่
อยู่กาฬสินธุ์
แต่มาอยู่ laos สองปีแล้วเพิ่น
อืม มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ
อันนี้ก็ อัน
เนี่ยถามเพิ่นเนี่ย
อำเภอสังทองหรือว่าเมืองสังทองแหละเนาะบ้านเฮา
เออ
<laughs> เมืองสังทอง
อยู่เวียงจันทน์นี่ตัว
แม่นเวียงจันทน์เมือง้สังทอง
โอ
นครหลวงเวียงจันทน์คนนครหลวงเวียงจันทน์แต่เว้าบ่เสียงนครหลวงเนาะ
อืม
ออกเสียงไทยพวนได้ <laughs> มีแต่คนไทยพวนอยู่บ้าน
นี่หลาย
พระเจ้าก็มี
เป็นคนกินข้าวหน่อยๆตอนนี้ น้ำหนักลด สี่ห้ากิโลละ <laughs> น้ำหนักลดลงเด้อจะมาก่อยมาตอนนั้นอ้วนเลย
อืม
ตุ้ยฮะ
แม่นท้องกันนั้นตอนตอนนั้นมันเบียร์เด้
แต่ตุ้ย อืม
กินเบียร์เด้กินเบียร์แล้วตุ้ยเนาะ
อืม
ท้องกันใหญ่ออกใหญ่ออก
มันจะเข้าซ่าคลำได้เหมือนเนาะ
เอากิน
ปัน
แม่น
บ่กิน
ปันถือผ้าได้ตอนนั้นนะ อ่า มาเดี๋ยวนี้แล้วดีแล้ว
วันนี้หุ่นงาม
เออ
แต่ว่าหุ่นใหญ่ท้องโซนๆน่ะเขาเอิ้นแต่เฒ่าแก่เหอะ
อืม
ทางเท้าทางแก่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกเดินเดินไปแบบย่างเฮ็ดเวียกมันบ่คล่อง
อืม
แม่น
มันเมื่อยไว
แม่น
ทางเท้าทางแก่
โอเค
อืม
นมกับผัดผัดเขากระแดงแบบนี้
แซ่บเขาเจ้า
อืมเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าให้เนี่ย
ข้าวเจ้านี่ว่าได้มาแต่ไทยอีกเหรอ
ตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน และเราก็ได้ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามกันเด้อทุกคนว่าคลิปหน้าเราสิพาเพิ่นไปสิใด
รอติดตามมึงเนาะ
แม่นสำหรับคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะก็คือเพิ่นมาจากอ่าประ
กาฬสินธุ์
กาประเทศกาฬเอ้ยประเทศว่าซั่น <laughs> จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะทุกคนเพิ่นมาอ่าฝั่งลาวเรานี่ก็คือหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง
สองปีแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดหยังหั้นเดี๋ยวเราก็สิรอติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องคลิปนี้ยังบ่บอกก่อนเนาะติดตาม อี พี ต่อไปเด้อว่าเราสิพาเพิ่นไปไสต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อบ๊ายบาย